น้องการร้องเองไม่ต้องร้องคู่แล้ว เออ การอัดไว้เพลงนี้อัดได้
การทำการมอง <laughs> การและกัน
ใช่ ใช่ เขาร้องคู่กัน
ให้ดวงตาเธอแลมองเห็นแค่เพียงหน้าฉัน
ให้ปากเธอนั้นพูดบอกรักฉัน
ให้ปากเธอนั้น พูด
แค่เพียงผู้เดียว
กะแล้ว ปฏิเสธแบบทันควันเลยกูกะแล้ว
ร้องก่อนร้องก่อน
จะบอกว่ารักสักล้านคำ ก็คงไม่สมเพียงพอ กับความรักที่ฉันมีให้เธอน้อคนดี
แม้แลกชีวิตก็พร้อมยอมตายยอดดวงใจถวายถึงชีพหากดวงใจ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ร้องช่วยหน่อย จะพบแค่เธอ
หากมีมนตราปิดหูปิดตาเธอไว้ ฉันจะดลใจ ให้เธอมีแลชายอื่น
เหมือนน้ำคู่ปลาดังฟ้าคู่ดาวทุกคืนมีแปรเป็นอื่นคู่เธอคือฉันผู้เดียว
ให้ดวงตาเธอแลมองเห็นแค่เพียงหน้าฉัน ให้ปากเธอนั้นพูดบอกรักฉันแค่เพียงผู้เดียว
ให้เสียงของฉันมันดังก้องหูให้โลกรับรู้ชายใดของเกี่ยวเธอคือผู้หญิงของฉันคนเดียวเสมือนดวงใจ
น้องชายผมครับน้องการทัศนะครับ
ไอดอลของผมตลอด สิบสี่ ปีที่ผ่านมาพี่กันนภัทรอินใจเอื้อครับ
มีน้ำตานะมีน้ำตานะ
หากมีมนตราปิดหูปิดตาเธอไว้ ฉันจะดลใจ ให้เธอมีแน่ชายอื่น
เหมือนน้ำคู่ปลาดังฟ้าคู่ดาวทุกคืน ไม่แปรเป็นอื่น คู่เธอคือฉันผู้เดียว
ให้ดวงตาเธอแลมองเห็นแค่เพียงหน้าฉัน ให้ปากเธอนั้นพูดบอกรักฉันแค่เพียงผู้เดียวให้เสียงของฉันมันดังก้องหูให้โลกรับรู้ชายใดของเกี่ยวเธอคือผู้หญิงของฉันคนเดียวเสมือนดวงใจ
ให้ดวงตาเธอแลมองเห็นแค่เพียงหน้า ฉัน ให้ปากเธอนั้นพูดบอกรักฉัน แค่เพียงผู้ เดียวให้เสียงของฉันมันดังก้องหูให้โลกรับรู้ชายใดของเดียวเธอคือผู้หญิงของฉันคนเดียวเสมือนดวงใจ
เธอคือผู้หญิงของฉันคนเดียว Happy Birthday ครับพี่ชายสุดหล่อ
โอ้โหขอบคุณครับ น้องการนะครับ แล้วท่อนสุดท้ายเธอคือผู้หญิงของฉัน ไม่กล้าร้องเลยท่อนนี้
อ่ะเดี๋ยวจะไปแบบเดี๋ยวเขาจะมีแบบซีรีส์วายไง
ไอ้
เออ เพื่อแบบจบจากหมอฤทธิ์แล้วจะเป็นการบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอานะไม่เอานะ
<laughs>
เฮ้ยตอนนี้ละครคุณ on air อยู่นี่ใช่ไหม
ครับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม นอกจากเป็นวันเกิดพี่กันแล้วก็วันนี้กะ
รู้แล้วยี่สิบสามรู้แล้ว
เออครับ
แล้วไงต่อ
วันนี้ก็จะเป็นวันที่ปล่อยเพลงใหม่ของการด้วย
เอาโปรโมทด้วย
โปรโมทด้วยแล้วก็เดี๋ยววันนี้ในละครก็จะเป็นครั้งแรกที่การทัศนะออกมาด้วย
โอ้โห
เป็นวันดีมาก
ก็คือวันที่ผมออกมาจากท้องแม่ วันนี้คุณก็จะออกมาจากละครด้วย
ๆใช่ แต่
รอดูเลยนะครับ
รอดูครับ
รอดูกันนะครับ
รอดูผมเสพความหล่อจากพี่ชายเข้ามาอยู่ในละคร
โอ้โห พูดถึงความรู้สึกหน่อยว่าทำไม
ครับ
เป็นอะไรนักเป็นอะไรหนาทำไมเวลาร้องเพลงกับพี่ถึงต้องแบบ น้ำตาไหลถึงต้องตื้อสะอึกสะอื้นขึ้นมาตลอดเวลา
มันตื้นตันไง มันตื้นตันตลอดตั้งแต่ปสาม ตั้งแต่
การนี่ตอนนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้ ยี่สิบสาม ปีครับ
ห่างกันเป็นสิบปีเลยนะ โหหน้ามึงไปเยอะแล้วเหมือนกัน เราเล่นเราเล่น
กำลังจะชมว่าเฮ้ยหน้าหน้าเด็กตลอดเลยนะ
โทษ โทษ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 
เล่นน้องก่อนแล้ว
ไม่คิดว่าจะห่างกันขนาดนี้ไง
ครับ
ก็เลยแบบเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะอะไรเงี้ย
เออ
ตั้งแต่ปสามเลยเหรอ
ปสามครับปสามนี่เห็นเห็นพี่กันร้องเพลงหัวใจพี่เล็กหา
โอ้โห
เออแล้วก็เลย
สักท่อนสักท่อนหนึ่งเขาอยากฟัง
ตอนเช้าพี่เฝ้าครวญคอยเนื้อนวลมาแนบเงา ตอนสาย
พอแล้วท่อนเดียว ต่อต่อแล้วไงต่อ
ฮะ
ปสามไม่ฟังหัวใจเรียกหาแล้วมีปสี่ไหม
ปสี่อะ ปสามเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นในทีวีแล้วว่าเอ้ย
โอเค คนนี้แหละ
ผู้ชายคนนี้แบบ
ที่จะยึดเป็นแบบอย่าง
มีเสน่ห์มาก
ปาติโท แล้วจากนั้น
หลังจากนั้นก็เริ่มเดินสายประกวดแล้วใช้เพลงที่มีการประกวดในสตาร์พวกหยาดเพชรเรือนแพ
หรอ
ต่างๆแล้วก็ร้องประกวดตามมาเรื่อยๆจนความจริงแหละภาพเนี้ยผมดูมาสิบสี่ปีแล้วนะ
ครับ
ภาพเนี้ยภาพที่แฟนคลับพี่กันนั่งอยู่เนี่ย
จริงปะเนี่ย
จริง ผมผมอยากมามากแต่ผมแบบยังไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้มาหรือเปล่าวันนี้ได้มาแล้ว
แต่คุณตอบปฏิเสธผมทันควันเลยนะ
อะไรนะ
วันที่ผมส่งไปถามคุณว่าว่างไหมแบบพี่อยากเชิญการมาร้องเป็นแบบเป็นเกสพี่มากๆแล้วก็เซอร์ไพรส์
ก็คนอื่นเขาไปเซอร์ไพรส์ก่อนคุณไง
อ่า
ผู้จัดการ
แต่รู้ไหมว่าตอนที่พี่พูดเมื่อกี้เนี้ย
ครับ
ก่อนพี่จะบอกว่าเฮ้ยวันนี้การไม่มาคือพี่รู้อยู่แล้วว่าการมา
เฮ้ย
พี่ฉลาดมากการเรื่องเนี้ย
เฮ้ยฉลาดจริงเหรอ แต่แต่หารู้ไหม
คือ มึงรู้ไหมเพราะอะไร
เออ
แม่กูนั่งยิ้มอยู่เดี๋ยวมึงคอยดู
ไม่ใช
กูรู้เลย
่
รู้เลยไม่มีใครเก็บความลับอะไรได้เนี่ยเพราะวันนี้การไม่ได้มาแม่อย่างเงี้ย แม่กูรู้ได้ยังไง มันต้อง
แต่ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมที่ผมรู้สึกเลยนะว่าผมกำลังโดนผู้ชายบางคนงอนอยู่
อ่า
เพราะว่าอะไรรู้ไหม คือตั้งแต่เช้าเนี่ยผมแท็ก story ไปหาเขาตอนเที่ยงนะ
เฮ้ย
ในระหว่างตอนเที่ยงเนี่ยคือเขาเอา story คนที่ happy birthday เขาขึ้นหมดทุกคนเลย ยกเว้นของผมคนเดียว
โอ้โห
ผมก็นั่งผม
เสียงกรี๊ดนี้นี่เสียงกรี๊ดนี้นี่ไม่ใช่แค่คุณที่งอนนะฮะ ทุกคนก็งอนครับทุกคน